สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ครูเปิ้ลจะมาลดรูปสระกันต่อนะคะ สระที่ครูเปิ้ลจะลดรูปให้ลูกๆได้ดูวันนี้ก็คือสระอัว สระอัวจะมีไม้หันอากาศอยู่ด้านบนพยัญชนะต้นวอแหวนตามมาข้างหลังนะคะ ออกเสียงว่าอัว สระอัวจะลดรูปเมื่อไหร่ สระอัวจะลดรูปเมื่อมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามาด้านหลัง มาดูตัวอย่างกันนะคะ นอ อัว นัว นอ อัว ดอ นวด ลดรูปแล้วนะคะลูกๆ กอ อัว กัว กอ อัว นอ กวน เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ สระอัว เมื่อไม่มีตัวสะกด สระอัวจะคงรูปเหมือนเดิม มีไม้หันอากาศอยู่ด้านบน วอแหวนอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น สระอัว เมื่อเจอตัวสะกดปุ๊บ ไม้หันอากาศจะหายไป เหลือเฉพาะวอแหวนอยู่ตรงกลางนะคะ ดอเด็กซึ่งเป็นตัวสะกดก็จะตามมาอยู่ด้านหลัง กออัวกัวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง กออัวนอกวน ไม้หันอากาศจะหายไป เหลือเฉพาะวอแหวนอยู่ตรงกลาง ตัวสะกดตามมาด้านหลังนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะลูกๆ จะมีวิธีสังเกตในส่วนของการแยกคำนิดนึงนะคะ ที่ครูเปิ้ลจะแนะนำเด็กๆก็คือ ถ้าเด็กๆเห็นพยัญชนะเขียนติดๆกันสามตัว แล้วก็มีวอแหวนอยู่ตรงกลางนะคะ เวลาอ่านให้สะกดด้วยสระอัวเลยนะคะ จะค่อนข้างยากสักนิดนึง เดี๋ยวครูเปิ้ลมายกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ อย่างเช่นคำว่า อ่านว่าชกมวยใช่ไหมคะ เราดูยังไง เราจะแยกคำยังไง เราเห็นวอแหวนอยู่ด้านหลังและ อยู่ก่อนที่จะมี พยัญชนะอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหน้านะคะ เราก็แยกเลย มันจะมีสามตัวติดกัน วอแหวนอยู่ตรงกลาง พยัญชนะต้นตัวสะกดอยู่ข้างหลัง เห็นวอแหวนปุ๊บ คำนี้คือคำที่ใช้สระอัวมาช่วยสะกด คำข้างหน้าเหลือพยัญชนะสองตัว เห็นไหมคะ มองไม่เห็นสระเลย พยัญชนะสองตัวเขียนติดกัน มันก็คือสระโอนั่นเอง สระโอเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บ สระโอจะหายไป ชอโอกอชก มออัวยอมวย อ่านว่าชกมวย นะคะ อีกคำนึงนะคะ สอ อัว นอ สวน รอโอกอรก สวนรก เห็นไหมคะ มีพยัญชนะทุกตัวเลย มองไม่เห็นสระเลย อ่ะ เรามาดู มีวอแหวนอยู่ตรงกลาง เห็นไหมคะ พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกด นี่การแยกคำนะคะ เห็นพยัญชนะสามตัวเขียนติดกัน เราแยกไว้เลยหนึ่งคำ ข้างหลังมีอีกพยัญชนะอีกสองตัวเลย สออัวนอสวน วอแหวนอยู่ตรงกลางใช้สระอัวนะคะ ข้างหลังเรามองไม่เห็นสระ ก็คือสระโอหายตัวนั่นเอง รอโอกอรก รวมเป็นสวนรกนะคะ จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ในช่วงแรกๆ เด็กๆจะต้องอาศัยการฝึกนะคะ ฝึกอ่าน อ่านหนังสือให้ทุกคืนก่อนนอนนะคะ แล้วเราจะคล่องขึ้น ลูกๆคนไหนที่ยังอ่านหนังสือไม่ค่อยคล่องนะคะ ครูเปิ้ลขอแนะนำให้ย้อนกลับไปที่การท่อง เอ่อ พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ท่องจำชื่อเล่นของเขาให้แม่นยำ จากนั้นก็จำที่ตัวสระ ทั้งสระที่เป็นรูปร่างเดิม แล้วก็สระที่เป็นเปลี่ยน เปลี่ยนรูปนะคะ เมื่อมีตัวสะกด เรามาดูใบงานกันนิดนึงนะคะ ใบงานของสระอัว เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะทำ พับเก็บเฉลยด้านหลังไว้ก่อน สระอัวเมื่อมีตัวสะกดไม้หันอากาศจะหายไปนะคะ มออัวมัว มออัวนอมวน ไม้หันอากาศหายไปเหลือวอแหวนนะคะ สออัวสัว สออัวนอสวน ลูกๆทำเสร็จปุ๊บ เปิดเฉลยมาตรวจด้านหลังได้เลยนะคะ จะสะดวกมากๆ แล้วก็ในส่วนของการแปลงร่างสระ การลดรูป ตัวนี้ถ้าลูกๆสามารถที่จะจำได้ว่าสระตัวไหนเปลี่ยนแปลงอย่างไร สระตัวไหนลดรูปไปอย่างไร จะทำให้ลูกๆอ่านหนังสือได้คล่องขึ้น เพราะว่าเวลาเราทำแบบฝึกหัดเนี่ย สิ่งที่ครูเปิ้ลจะบอกเด็กๆก็คือเขียนตัวไหนให้ออกเสียงตัวนั้นไปด้วย เขียนสอเสือออกเสียงว่าสอ สออัว เราก็เขียนสออัว เด็กๆจะได้ทั้งการเขียนแล้วก็การอ่านไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ครูเปิ้ลฝากขอ เอ่อ รบกวนคุณพ่อคุณแม่ยังไงก็ช่วยดูแล้วก็แนะนำให้เด็กๆในช่วงต้นๆก่อนนะคะ พอเขาอ่านหนังสือได้คล่องเมื่อไหร่เราถึงจะคอยดูคอยฟังอย่างเดียว แต่ตอนแรกเนี่ยถ้าไม่เขาไม่ได้รับการแนะนำเขาก็อาจจะงงๆอยู่สักหน่อยนึง เพราะว่าการแยกคำเนี่ยจะเป็นการที่ยากมากสำหรับเด็กๆ เด็กบางคนขึ้นป สี่ ป ห้า ยังแยกคำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะเรียนไม่ว่าจะในวิชาอะไรก็ตาม ซึ่งต้องใช้ภาษาไทยเป็นหลัก มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่ายาก จะทำให้เขาเกิดความที่ไม่อยากจะเรียนนะคะ แต่ถ้าเขาสามารถที่จะแยกคำได้อ่านหนังสือได้คล่องและถูกต้องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิชาไหนก็ตามเขาก็จะเรียนได้ดีขึ้นนะคะ ผลการเรียนก็จะออกมาดี ยังไงครูเปิ้ลก็ฝากขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณผู้ปกครอง ขอบคุณเด็กๆที่ได้ติดตามครูเปิ้ลขอฝาก ติดตามเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ไว้นะคะ เดี๋ยวมีสาระดีๆอะไรครูเปิ้ลจะเพิ่มเติมให้ ต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงครูเปิ้ลขอฝากขอบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ